ไฟติดครบนะครับผมไฟบน พี่เก่งไปวนนู่นมา วิ่งเกี่ยวมา วิ่งเกี่ยวมา มอนโลมอนโล เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ขึ้น นี่ลง ขึ้น รอเข้า ไฟเลี้ยวช่างไฟเลี้ยว เก่ง ไฟเลี้ยวหน้าหลังติดนะครับ คอรวง คอรวง แขนครับคอรวง ใช้งานได้ โอเคครบ ขึ้น มาทดสอบ หยอดน้ำมันหล่อลื่น
ออกแล้ว ออกแล้วนะครับผม โอเคมาดูด้านหยอดน้ำมันด้านข้างนะครับ นี่ออก ด้านหลังออก โอเค ด้านหน้า นี่นะครับ มันเปียกแล้วนะครับ โอเคครบ พอได้หมด
อู่ไพเลิศการช่างมีบริการจำหน่ายอะไหล่จัดส่งทั่วประเทศ พิเศษสำหรับลูกค้าเก่า รับสิทธิ์ซื้ออะไหล่และบริการซ่อมในราคาพิเศษตลอดชีพ สำหรับท่านใดที่ต้องการมาชมสินค้าด้วยตนเอง อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีบนถนนหมายเลข 321 มุ่งหน้านครปฐมติดถนนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง
และอย่าลืมกดติดตามช่อง อู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะคอยมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
มาปล่อยข้าว
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ